สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้ Siam Channel จะพาทุกท่านมาเรียนรู้เหรียญต่างประเทศกันนะครับแบบไหนมีราคาแบบไหนยังไม่มีราคานั่นเองครับเนื่องจากมีเพื่อนๆนั้นให้ความสนใจในเรื่องของเหรียญต่างประเทศนั้นเข้ามาจำนวนมากครับทุกท่านครับคลิปนี้เราจะประกาศสูงถึงนะครับ หนึ่งแสน บาทนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับดูคลิปนี้ให้ดีนะครับว่าจุดไหนอย่างไรนะฮะเหรียญแบบไหนที่มีราคาสูงขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็อยากจะรบกวนเพื่อนๆนะฮะแล้วก็แนะนำเป็นอย่างอย่างสูงเลยนะครับโปรดดูคลิปแล้วก็ฟังคำบรรยายให้ดีใครพบเจอนั้นยินดีที่จะประเมินราคาให้นะครับมาดูข้อมูลของเหรียญต่างประเทศกันก่อนนะครับในเรื่องของเหรียญที่เพื่อนๆนั้นส่งเข้ามามากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมาดูเหรียญที่ทุกท่านมีกันก่อนนะครับเหรียญที่เป็นเหรียญฮ่องกงแบบนี้นะครับเรายังไม่ได้รับซื้อนะครับเพื่อนๆนะนะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆนั้นส่งเข้ามาจำนวนมากนะครับแล้วก็เหรียญที่เป็นยูโรแบบนี้นะครับก็ยังนะครับยังไม่ได้มีราคาอะไรนะครับในกลุ่มนักสะสมก็ยังไม่ได้เล่นหานะฮะแล้วก็เหรียญที่เป็นของอินเดียแบบนี้ก็ส่งเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยฮะแบบนี้นะครับก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับมาต่อที่เหรียญที่เป็นแบบนี้ฮะแบบนี้เยอะสุดนะครับที่ส่งเข้ามาเพราะว่าหาง่ายเหรียญเหมือนคล้ายๆเหรียญหนึ่งบาทนะฮะที่เป็นเหมือนจระเข้เนี่ยนะฮะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะฮะก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับแล้วก็เป็นเหรียญของญี่ปุ่นนะครับแบบนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับยังไม่มีราคารับซื้อนะนะครับแต่ถ้าท่านจะเอาไปหยอดรถรางที่ญี่ปุ่นก็น่าจะได้อยู่นะครับเหรียญออสเตรเลียเช่นกันนะครับนี่ก็เป็นเหรียญจากออสเตรเลียนะครับแบบนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับเพราะนั้นเพื่อนๆก็นะครับอ่าไม่ต้องส่งมาก็ได้นะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่แนะนำนะฮะนี่แบบนี้ก็มีส่งเข้ามาเนื่องจากว่าแปลกตาครับเนี่ยฮะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับเป็นเหรียญของสิงคโปร์นะครับแบบนี้เราก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ก็ยังใช้จ่ายนะครับในเรื่องของอ่าใช้ในประเทศสิงคโปร์ได้อยู่นะครับแบบนี้นะครับมาดูเหรียญที่เราจะรับซื้อนะครับเราจะประกาศสูงถึงนะครับ หนึ่งแสน บาทนะฮะเพราะฉะนั้นดูคลิปนี้ให้จบนะครับแบบไหนอย่างไรมาดูข้อมูลกันครับ
ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยนะครับ
ก่อนที่จะฟังเหรียญนะครับที่จะประกาศรับซื้อเด้อพ่อแม่พี่น้องครับขออนุญาตนะครับเนาะนะครับบอกกับพี่กับน้องนะครับคนอีสานบ้านเฮานะครับเนาะนะครับขอเป็นกำลังแรงใจให้นะครับให้พี่น้องสู่ต่อไปนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้กระแสนะครับทางสังคมนั้นมาแห้งนะครับต้องยืนยันอีกครั้งนะครับว่า ซี อี โอ ของ Siam Channel นี่เป็นคนอีสานเลือดอีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเป็นคนอีสานคือกันครับฮักกันไว้แพงกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้ อย่าให้เซ่แตกมังคือน้ำแส่ข้าวเหนียว หักกันไว้ให้คือฝนนอแสนหา แม่นตกมานอฝากฟ้าให้มาห่มอยู่ในหนองเด้อคนอีสานสุขุสุคนทุกภาคส่วนนะครับอ่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคใต้นะฮะภาคกลางนะครับกับคนคือกันนะครับฮักกันแพงกันคนไทยคือกันครับหนีกันบ่ได้ครับนะครับคนไทยคือกันต้องฮักกันแพงกันครับ Siam Channel นะครับขอเป็นกำลังแรงใจให้พ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สู่คนครับทุกท่านครับนี่คือเหรียญที่ Siam Channel จะพูดถึงนะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอนะครับในเรื่องของเหรียญที่เป็นเหรียญนะฮะเรียกกันว่าเหรียญดอลลาร์ครับทุกท่านครับเหรียญดอลลาร์เนี่ยนะฮะผมต้องบอกว่านี่ครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปพบเจอเนี่ยนะฮะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเนื่องจากว่าจะมีทั้งเหรียญที่เป็นของลอกเลียนแบบแล้วก็เป็นเหรียญที่เป็นของแท้ครับแต่เหรียญที่เราจะนำเรียนเสนอกับเพื่อนๆในคลิปนี้นะฮะที่ถืออยู่รับประกันว่านี่คือของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมาดูด้านหน้าครับถ้าเกิดว่าท่านไปเจอนะครับเหรียญที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูนะครับนะฮะที่เป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับฝั่งซ้ายจะเขียนคำว่า one นะฮะที่แปลว่าหนึ่งนะฮะแล้วก็ดอลลาร์นั่นเองครับเป็น one ดอลลาร์ครับนะฮะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับดูคมๆนะฮะตัวหนังสือเนี่ยนะครับจะเป็นคมๆแบบนี้นะครับดูสวยงามแบบนี้นะครับขอบเฟืองเป็นแบบไหนครับถ้าเป็นเหรียญแท้ขอบเฟืองจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับดูนะครับนี่ฮะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเป็นขีดเล็กๆน้อยๆนั่นนะต้องต้องบอกว่าต้องระมัดระวังนิดหนึ่งอาจจะไปเจอของลอกเลียนแบบนะครับแบบเนี้ยของแท้นะครับเนี่ยเหรียญนี้แบบนี้แท้ครับด้านหลังเป็นแบบไหนครับด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆนะครับเหรียญนี้นะฮะเราประเมินราคานะครับขั้นต่ำ สามพัน บาทนะครับใครพบเจอแบบนี้นะครับ สามพัน บาทครับขั้นต่ำนะฮะนี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับประเมินราคานะครับเดี๋ยวผมจะชี้จุดสำคัญนะครับแล้วบอกกับเพื่อนๆว่าจุดไหนที่สามารถนะฮะที่ Siam Channel จะประกาศรับซื้อด้วยให้ราคาสูงถึง หนึ่งแสน บาทถ้าเป็นสภาพใหม่ๆสวยๆนะครับมาดูกันครับนี่คือนะครับ one dollar นะครับผมต้องบอกว่า one dollar นั้นมีอยู่หลายพศแล้วก็นะครับคศนะฮะที่นักสะสมเขาเล่นหากันนะครับหลายคนนั้นอาจจะไม่เคยสังเกตด้วยซ้ำไปบางท่านไปเจอนะครับแล้วก็มีเก็บไว้ในมือตั้งแต่เนิ่นนานแล้วแล้วไม่มั่นใจว่าจะมีราคาหรือเปล่าบางท่านอาจจะไม่ได้ดูจุดสำคัญนะครับว่าเฮ้ยจุดนี้เนี่ยจาก สามพัน เป็น หนึ่งแสน ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นนะครับผมจะบอกเพื่อนๆว่านะครับนักสะสมเขาเล่นหากันจุดนี้นะฮะดูจุดนี้ให้ดีนะครับดูจุดนี้จุดเดียวอันดับแรกนะครับดูให้เป็นเหรียญแบบนี้ก่อนด้านหน้าเป็นดอลลาร์ก่อนหนึ่งอ่า one dollar ก่อนนะครับแล้วด้านหลังเนี่ยให้ดูเป็นแบบนี้ก่อนและก็ให้ดูขอบเฟืองว่าเป็นของแท้ก่อนนะครับและจุดที่สำคัญที่สุดครับที่เพื่อนๆควรสังเกตนะครับถ้าเกิดว่าใครมีนะครับอย่าไปหลงขายในราคาที่ถูกนะครับต้องบอกได้เลยว่าถ้าสภาพใหม่ๆสวยๆ Siam Channel ประเมินราคาสูงถึง หนึ่งแสน บาทครับให้ท่านดูตรงนี้ครับ ตรงที่เป็น ตัวเลขเนี่ยฮะ ด้านล่างเห็นไหมครับด้านล่างเห็นไหมฮะจะมีตัวเลขที่เรียกว่าคศเนี่ยฮะบอก ตรงนี้จะเขียนว่าหนึ่งเก้าศูนย์แปดใช่ไหมครับหนึ่งเก้าศูนย์แปดใช่ไหมครับถ้าแบบนี้ สามพัน นะฮะขั้นต่ำนะครับ แต่ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขสี่หลักนี้นะฮะไม่ใช่หนึ่งเก้าสามแปดฟังให้ดีนะครับมีปากกาและจดด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัวเลขหนึ่งเก้าสามห้าจำไว้นะครับ สี่ตัวนี้เปลี่ยนจาก สามพัน เป็น หนึ่งแสน ทันทีนะครับถ้าเป็นสภาพสวยๆนะครับประเมินราคานะครับไม่ต่ำกว่าหลักหมื่นอะนะครับสวยๆไปที่ หนึ่งแสน ครับนะครับจำตัวเลขตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับหนึ่งเก้าสามห้า นะครับเลขสี่ตัวนี้จะเปลี่ยนเหรียญ one ดอลลาร์กลายเป็น หนึ่งแสน บาททันทีครับใครพบเจอแบบนี้นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับนะฮะถ้าใครมีแบบนี้ส่งเข้ามาได้เลยรับจำนวนไม่อั้นนะฮะเนื่องจากเหรียญต่างประเทศตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นกระแสที่มาแรงนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดนักสะสมด้วยที่อาจจะเกี่ยวกับนะครับในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจในเมืองไทยกับต่างประเทศนะครับตอนนี้ที่ต่างประเทศเขาเล่นหากันนะฮะแรงแล้วก็นะครับถือว่านะครับเป็นกระแสที่ดีนะครับในส่วนของเหรียญต่างประเทศที่เป็นเพรทดอลลาร์แบบนี้นะครับขอให้เป็นของแท้นะครับระวังของลอกเลียนแบบนิดหนึ่งนะครับมาต่อที่เหรียญที่สองครับเหรียญแบบนี้ก็รับซื้อนะครับในส่วนของเหรียญด้านหน้าเนี่ยนะครับที่เป็นนะฮะรูปนกอินทรีแบบนี้นะครับก็จะมีราคา เหรียญเนี่ยนะฮะเหรียญที่เป็นรูปนกอินทรีนี่นะครับผมต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับมีหลายราคานะฮะไม่ใช่มีราคาเดียว หนึ่งนะครับความสวยงามของเหรียญ นะครับความใหม่ของเหรียญ เหรียญแบบนี้มีปลอมหรือเปล่าครับอาจารย์ Siam Channel ต้องบอกไว้เลยว่ามีนะฮะมี ยืนยันว่ามีนะครับก็มีเพื่อนๆส่งเข้ามาเยอะแล้วเราไม่ได้ประเมินราคานั้นคือไม่ใช่ของแท้นะครับเป็นของลอกเลียนแบบของแท้นั้นความคมของเหรียญจะบ่งบอกถึงเหรียญแท้น้ำหนักจะเป็นถ่วงๆแบบนี้ครับถ้าท่านสัมผัสของแท้เนี่ยจะเป็นถ่วงๆนะฮะตัวหนังสือนี้จะเป็นคมๆเห็นไหมครับ นี่ฮะ นะครับเนี่ยขอบเฟืองจะเป็นแบบนี้นะครับดูเลยดูเลยครับเพื่อนๆนี่ขอบเฟือง ขอบเฟืองจะเป็นแบบนี้ครับเหรียญนี้สวยครับเหรียญนี้ประเมินราคาหลักพันนะฮะสวยๆด้านหลังเป็นแบบไหนครับเป็นเหมือนหมวกแบบนี้ฮะ เพื่อนๆลองสังเกตดูครับถ้าเจอแบบเหมือนหมวกแบบนี้นะครับมีราคาแน่นอนครับ ครับนี่ก็เป็นสองเหรียญนะครับที่เรารับซื้อกับเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครพบเจอก็ส่งมาประเมินราคาได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะฮะในส่วนของเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ นะฮะใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้นะครับต้องบอกไว้เลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าท่านดูเป็นนะฮะและใครพบเจอนั้นยินดีประเมินราคาหลักหมื่นนะครับเหรียญแบบนี้นะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่านะครับด้านหลังเนี่ยเป็นตราแผ่นดินนะครับที่เขียนคำว่ารัฐบาลไทยนะครับแล้วก็เขียนคำว่าหนึ่งบาทแบบนี้นะครับจุดที่เพื่อนๆควรสังเกตนะครับอย่าลืมนะครับสังเกตดูจุดที่ Siam Channel จะบอกนะครับถ้าใครมีนะฮะผมประเมินราคาขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทนะครับสภาพแบบนี้นะครับคือให้เพื่อนๆนั้นไปดูที่พศนะครับ ปกติที่เราพบเจอเนี่ยจะเป็นพศสองพันห้าร้อยใช่ไหมครับ นะฮะที่พบเจอได้ง่ายๆนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไปเจอนะครับนะครับพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับอย่าลืมนะครับหนึ่งบาทแบบนี้นะฮะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะครับหนึ่งบาทแบบนี้แต่เป็นพศสองสี่เก้าสามครับยินดีประเมินราคานะครับนะครับสภาพนี้ขั้นต่ำนั้น หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป นะครับถ้าเป็นปีนะครับไม่ใช่ สองพันห้าร้อย นะถ้าเป็นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับเหรียญบาทแบบนี้ก็จะมีราคาสูงถึงหลักหมื่นนะครับใครพบเจอก็ยินดีที่จะประเมินราคาให้นะครับนั่นคือข้อมูลดีๆนะครับที่ Siam Channel นะครับหยิบยกมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้ใครพบเจอแล้วก็สามารถที่จะส่งมาประเมินราคาได้ที่ ไอ ดี นี้ครับนี่คือ ไอ ดี ของ Siam Channel นะครับมีด้วยกันสอง ไอ ดี นะครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับถ้าท่านไม่ใส่แอดด้านหน้าจะติดต่อเราไม่ได้นั่นเองครับเกิดของท่านไม่ตรงสเปคที่เราต้องการใครขออนุญาตอาจจะไม่ได้ตอบกลับนะครับแต่ถ้าท่านนะฮะตรงกับสเปคที่เราต้องการนะครับเราจะตอบกลับทันทีครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดในคลิปใหม่ๆและการอัปเดตจากทางช่องครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่า ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสู้ขู่สู่คนครับ